ใจหาย นางร้ายสุดแซ่บโบกมือลาช่องเจ็ดผันตัวเป็นอิสระอีกราย สวยเก่งโปรไฟล์ปังไม่แพ้ใคร สำหรับนักแสดงสาววิกหมอชิต โมอมีนาพินิจที่เพิ่งเรียนจบป.โทเป็นมหาบัณฑิตป้ายแดงไปหมาดๆในสาขาสื่อสารการตลาดและตราสินค้า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ล่าสุดมีรายงานว่าสัญญาของโมอมีนากับทางช่องเจ็ดได้สิ้นสุดลงแล้วเรียบร้อย โดยโมอมีนาได้เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้ว ตอนนี้ขอเป็นนักแสดงอิสระรับงานได้ทุกช่อง ก่อนหน้านี้มารายการแฉไม่ได้เพราะสัญญายังไม่หมด แต่ตอนนี้หมดสัญญาแล้ว ก็ได้มีโอกาสเจอพี่ชอต สายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ได้คุยกันแล้วเรียบร้อย งานนี้อนาคตของสาวโมจะเป็นอย่างไรต่อ จะเห็นเธอไปโผล่ช่องไหนต้องรอติดตามและลุ้นกันต่อ